คุณอะไรเนี่ย ซีดีน เล่นไหม ไป เล่นกัน ไปไปไป ม้าสีแดง ไปครับ ไปครับ จ่อแล้วครับ ดันครับ เราจะเล่นเป็นเบี้ยสูงนะท่านผู้ชม เบี้ยสูง ทิมไปเลย เบี้ยสูง กิน เฮ้ย แม่งกินเลยเว้ย เอาเปล่า ไม่กิน ไปครับ ตบเบี้ย เร็ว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  โคนไหล โคนไหล กินครับผม ทนไม่ไหวละเซ ไปครับ ไม่ให้ลงมาหรอก ทำไร กินเหรอ จะไปกินตัวนั้นไป เฮ้ย มา กิน กินไป ทำไม มาแล้ว มา สำรองไว้ครับ เดี๋ยวแม่งตาย ตายแล้วเดี๋ยววุ่นวาย กิน เรือเขาลงมาได้นะท่านผู้ชม ผมเอาขุนไปผูกกันดีกว่า เพื่อความปลอดภัย ดันเลยครับ ดันเลย ไม่ต้องคิดเยอะ ไปแล้วคน คนบู๊ คนบู๊ ทิมดัน ทิมดัน จัดว่าหนึบครับ จัดว่าหนึบ หนึบหนับ ทำไร จะมากินบ้งกินเบี้ย ไม่ให้กิน ต่อเลย นี่ มากินเบี้ยเหรอ เรือหวงนะ เรือมันหวงของ ไม่ได้นะครับ ถอนหน้าขุนแล้ว คุณนี้เหรอ กระจายกำลังครับ คุณหนีไปรูนั้นเลยเหรอ นี่ ทิมแม่งเลยนี่ ทิมแม่งเลยนี่ ทิมเลยครับ ไม่กินม้าแน่นอน ไงกินเปล่า เฮ้ย กินเรือว่ะ ทำไมอ่ะ อ๋อ เขาจะกินกระโดดมากินเบี้ย เรากินลุกไปก่อนครับผม ใจเย็น ดูว่าเขาเอาอะไรกินนะครับ น่าจะต้องเอาม้ากินนั่นแหละ ผมเดา ใช่ เอาม้ากินจริงด้วย กินไปก่อน ตัวที่หนึ่ง กินตัวนั้น กินตัวนี้ ทำอะไรไม่ได้ครับผม ม้าเราไปละ ไปป้องกัน เขาลุกเราได้ทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเราเอาเม็ดปิดได้ นี่ไม่ยอมหนีพี่ก็ทิมเลย ยังไงจะซิกแซกยังไง ซิกแซกตานั้นเหรอครับอุดดีครับมา จะทำไงจะมารุกพี่อีกทีหนึ่งใช่ไหมเอาไม่ ไปก้าวร้าวใส่ตัวนี้ถ้าอย่างนั้นก็ มุกเดิมครับ อุด แล้วก็พร้อมกับป้องกันตาลุกไปด้วย โอเค นี้ดีกว่าเอ้ยเดี๋ยว เรามีโอกาสจะโดนกินไหมเนี่ย ผมก็เถิบขุนนิดนึงนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเผื่อเรือเขามากดเบี้ยใช่คราวนี้แหละ เรือเราก็จะหลั่นล้าแล้วท่านผู้ชม โดยการตบม้าแม่งก่อนเลยดีไหมแม่งซ่านัก ตบม้าก่อนดีกว่า นี่ จ่อตรงนี้ อ้าว ขังเลยงั้นหรือ อยากรู้จังน้องม้าจะหนีไปไหน นี่ ตายแน่ม้าซ่านักเฮ้ย ม้าแลกกับเบี้ย คุ้มอยู่นะกินเลย กินเลยครับผม ไม่แน่อ้าวโอเคเขาจะทิ่มไอ้ตัวนั้นใส่ เรือเราหรือเปล่า ผมดันตัวนี้ไว้ก่อนดีกว่า เขาจะต้องดันโคมาผูกนะครับโอเคแล้วผมเอาขุนอุด แล้วก็ไปแล้วขุนบู ไปแล้วเรือ เตรียมตบ เสร็จแน่เลย กดแล้ว นี่กินเบียร์ เอาไงเอาไงน้องขุนน้องขุนทำไง ยอมแพ้ซะดีๆยอมแพ้ซะ ทำไงครับไม่มีตัวเดินแล้วเดินตัวไหนก็ต้องโดนกินหนึ่งตัว กินแล้วหนึ่งตัว กดเหมือนเดิม ไปแล้ว ทำไร ไปแล้วทำไรพี่ผูกทัน ไปตามนั้นเว้ย ถอนกำลังครับผม ไปครับเม็ด เต็มตัวทำหน้าที่แทนหน่อย พี่จะเอาเรือไปตบ เอาเรือไปตบรัวๆ ไปอีกลำหนึ่งแล้ว คือถ้าเขาถอยโคมมารู้ว่าเบี้ยตายนะท่านผู้ชม ผมกินเบี้ย <laughs> มันบังคับละเซ โดนบังคับ ลูกตัวบนแล้วกัน ใช่ ผมเดินงี้เพื่อไม่ให้ไอตัว นี้เขาตีประชิดผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ่มโคนแล้วท่านผู้ชม เขาน่าจะ นั่นแล้วแหละ โอเค เนี่ยทิ่มโคนแล้ว 5 โคนหนี ไปครับ ลอยเขาหงายไป นั่นแหละ ไป หงายไปเลย แล้วจะไปไหนล่ะ นี่ หน้ากระดานเลย ประจันบานหน้าขุน ผมลุกหนึ่งก่อนหนึ่งที โอเค ผมกินเข้าไปอีกหนึ่งที โอเค ผมกินแล้ว กินเข้าไป <laughs> ลุกเข้าไป มันจะเป็นการทรมานเขาแล้วไปหรือเปล่าเนี่ย ไปเร็วเข้าไปในรู ลุกเข้าไป โอเค ขอบคุณครับ